ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
โลงศพ
โลงศพ
จำนวน
จำนวน
ห้าร้อยโลง
ห้าร้อยโลง
ผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพ
น้ำมันเผาศพ
น้ำมันเผาศพ
และโลงเย็น
และโลงเย็น
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
ทั่วไป
ทั่วไป
แก่มหาชน
แก่มหาชน
คนทั้งหลาย
คนทั้งหลาย
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งการถวาย
แห่งการถวาย
โลงศพ
โลงศพ
ผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพ
น้ำมันเผาศพ
น้ำมันเผาศพ
โลงเย็น
โลงเย็น
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงหมดทุกข์
จงหมดทุกข์
จงหมดโศก
จงหมดโศก
จงหมดโรค
จงหมดโรค
จงหมดภัย
จงหมดภัย
สัพพะเคราะห์
สัพพเคราะห์
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
สิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลาย
สิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลาย
สิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง
สิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ขอจงพินาศหายไป
ขอจงพินาศหายไป
ขอจงแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอจงแคล้วคลาดปลอดภัย
จากศัตรูหมู่มาร
จากศัตรูหมู่มาร
ขอจงแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอจงแคล้วคลาดปลอดภัย
จากพยันอันตราย
จากพยานอันตราย
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยกุศลผลบุญ
ด้วยกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ถวายโลงศพ
ได้ถวายโลงศพ
ผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพ
น้ำมันเผาศพ
น้ำมันเผาศพ
และโลงเย็น
และโลงเย็น
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเบิกบุญเก่า
ขอเบิกบุญเก่า
ขอเบิกบุญใหม่
ขอเบิกบุญใหม่
ให้ตัวของข้าพเจ้า
ให้ตัวของข้าพเจ้า
ดวงชะตาชีวิต
ชะตาชีวิต
มีกินมีใช้
มีกินมีใช้
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
คำว่าอดอยาก
คำว่าอดอยาก
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
คำว่าขัดสน
คำว่าขัดสน
คำว่าติดขัด
คำว่าติดขัด
ขออย่าได้บังเกิดขึ้น
ขออย่าได้บังเกิดขึ้น
ในชีวิต
ในชีวิต
ในดวงชะตาชีวิต
ในดวงชะตาชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอคำว่
ขอคำว่า
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
มีกินมีใช
มีกินมีใช
้ จ้งบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในชีวิต
ในชีวิต
ในดวงชะตาชีวิต
ในดวงชะตาชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
นับตั้งแต่เวลานี้
นับตั้งแต่เวลานี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขอดวงชะตาชีวิต
ขอดวงชะตาชีวิต
ให้ของข้าพเจ้า
ให้ของข้าพเจ้า
จงเปิด
จงเปิด
ทุกทิศทุกทาง
ทุกทิศทุกทาง
การงาน
การงาน
การเงิน
การเงิน
โชคลาภ
โชคลาภ
สิ่งที่ดีทั้งหลาย
สิ่งที่ดีทั้งหลาย
จงเปิดทุกทิศทุกทาง
จงเปิดทุกทิศทุกทาง
จงราบรื่น
จงราบรื่น
จงคล่องตัว
จงคล่องตัว
จงคล่องมือ
จงคล่องมือ
ด้วยกุศลผลบุญ
ด้วยกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งจิตตั้งใจ
ได้ตั้งจิตตั้งใจ
บำเพ็ญบุญกุศล
บำเพ็ญบุญกุศล
น้อมถวาย
พร้อมถวาย
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
โลงศพ
โลงศพ
จำนวนห้าร้อยโลง
จำนวนห้าร้อยโลง
ผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพ
น้ำมันเผาศพ
น้ำมันเผาศพ
และโลงเย็น
และโลงเย็น
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทิศบุญนี้
ขออุทิศบุญนี้
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติ